แต่ว่าจากข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับกรณีของน้องโบเนี่ยทำให้เราตระหนักว่าถึงเวลาแล้วแล้วก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับในการที่จะเอาตำรวจทั้งหมดเหล่านี้มาทบทวนกันใหม่ผู้ปฏิบัติทั้งหมดเนี่ยรู้จักกันมีเครือข่ายร่วมกันมีการดำเนินการซึ่งจะทำให้การปราบปรามมั่นใจได้เกิดประสบการณ์อะไรต่างๆมากขึ้น
นะฮะบทเรียนต่างๆที่ ในการแบ่งหน้าที่เนี่ย
การปกปิดจะไม่มีการปิดบังนะครับแล้วก็เป็นการและผลเป็นประการใดเนี่ย
ให้หยุดรถให้หยุดรถเลยดิ ให้หยุดรถ รถกระจกลงรถกระจกที่ต่อสู้และขัดขืนเจ้าหน้าที่ตำรวจมา ให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย ยืนมือออกมา แล้วเปิดประตูทางด้านนอก
กำลังเพื่อในการต่อสู้นะครับ
เดินลงจากรถ เดินลงจากรถช้าๆชูมือขึ้นเหนือศีรษะไว้ เหนือศีรษะไว้เดินไปทางท้ายรถทุกคนเดินไปทางท้ายรถเดินไปอีก
ที่ได้ ชุดโจมตีเป็นชุดตรวจค้นของผิดกฎหมายในรถยนต์ผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหามาเป็นสักขีพยานในการตรวจค้น